สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ย่าดาวขอมาทักทายกันจ้ะ แดดดีจ้ะข้างนอกแดดดีวันนี้ ข้างนอกแดดดีดีจ้ะ เล็กน้อยว่าจะพาแม่ออกที่ไหนได้แม่ตื่นสายเข้าไปก่อนจ้ะ แดดดีจ้ะบรรยากาศดีวันนี้วันที่สิบหกวันหวยออกจ้ะสิบหกพฤษภา ปีหกสามจ้ะ มีแดดดีแต่ว่า ตื่นสายลูกก็เลยไปก่อนจ้อยก็ไม่รอ ก็เลยไม่ได้ไปกับลูกก็เลยมาหาไอ้พี่น้องดูเนาะจ้ะเนาะ นี่ผักผักบุ้งต้นเอต้นอ่อนที่นั่นจ้ะ นี่คือผักบุ้งต้นอ่อนที่ยาก ถอนไอ้ให้มันเหลือบางๆแล้วก็เก็บไว้ใช้ไว้ไอ้กินต้นใหญ่มันจ้ะ ลงใหม่เนาะอันนี้คือไอ้นั่นจ้ะ ยาเพาะไอ้ต้น ตัวลื่นตัวโป๊ที่เขาว่าน่ะ บ้านฉันเรียกตัวตัวลื่นแต่บ้านแกอาจจะเรียกตัวปอเนาะ อันนี้เม็ดแมงลักจ้ะ ลูกก็ซื้อเม็ดแมงลักมากินหลายปีแล้วมากินที่ว่าก็ใส่น้ำหวานใส่อะไรกินน่ะยากเลยมาเพาะขึ้นอยู่จ้ะ อันนี้เม็ดเบี้ยเอ เขาเรียกอะไรผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ เพาะนิดเพาะหน่อยจ้ะ อันนี้ผักชีจ้ะผักชีซื้อมากินปีสองปีแหละ เม็ดของน็อตของที่นี่จ้ะของนอร์เวย์นี่ ก็เลยมาบดบดแช่น้ำหวานให้คุณปู่คุณปู่ก็ชอบกินผักชีเอาชีฝอยชีเหม็นเหม็นน่ะที่พี่ฝอยน่ะ นี่จ้ะ แล้วผักชีลาวนี่ที่ชีเรียกผักชีฝอยนะนี่จ้ะ ให้ดูอันนี้จ้ะ อันนี้คือว่า ย่าเอาซื้อเม็ดไอ้ซื้อหัวหอม หอมแดงที่บ้านเราน่ะเขามาขายตามร้านนี่ อินเตอร์เนชั่นแนลน่ะจ้ะ ย่าก็มาปาดหัวแล้วก็แช่น้ำไว้สามคืนก็ออกรากออก เอกิ่งได้แค่นี้แหละจ้ะ ทีนี้ย่าก็เอามาใส่ดินใส่ดินเก่าที่เลยแล้วเพาะต้นผักอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนแล้วน่ะก็มา ใส่นี่ มาเพาะ มาแต้มไว้กินจ้ะไว้เขาได้กินใบกินยอดมันเนาะข้างนอกมัน มีแต่หิมะ แต่แต่แต่นี่จ้ะ นี่คือถั่วลันเตาที่ย่าเพาะย่ายังทำคลิปวิธีเพาะไว้ยังไม่เสร็จจ้ะ นี่จ้ะ ถั่วลันเตาก็ให้ติดตามด้วยจ้าวิธีเพาะวิธีทำ นี่ก็ย่าบอกก่อนว่าครั้งแรกแต่ก็ได้ผลด้วยจ้ะ งาม ขาวน่ากินไหมจ้ะถั่วลันเตาเด้อนี่ ดูต้นเขาจ้ะ การเพาะต้นอ่อนถั่วลันเตาไปกินจ้ะ เด็กน้อยก็ซื้อเม็ดมาฝาก ย่าไม่รู้จักก็เลยซื้อมาฝากจ้ะ ข้างบนนี่ เผือกจ้ะ เผือกย่าซื้อมากินแล้วมัน ออกรากย่ากระตัดตะโคนมัน ตัวอย่างมันมีอยู่เดี๋ยวให้ดู นี่จ้ะ เวลาเราซื้อมากินเนาะ เผือกต้นเผือก มันเราลืมกินแล้วก็ใส่ตู้เออใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้ทั้งไม่ได้แช่แล้วไว้บนห้องเก็บของน่ะจ้ะ มันก็เลยออกรากเราจะกินก็ตัดนี่ออกมา นี่หญ้าไอ้รากมันเริ่มนั่นแหละหญ้าไม่ได้ นี่รากก็เริ่มนั่นแหละจ้ะเพราะว่าหญ้าไม่ได้ไอ้ใส่ถุงไว้คือเก่าตัดแล้ว ตัดแล้วไม่ได้ใส่ถุงคือเก่าก็เลยเป็นแบบนี้ นี่แหละจ้ะ เผือก เผือกกระแทกเลยจ้ะ นี่เราก็ตัดต้มกินอันนี้เหลือก็เอาไว้นี่ ที่ลองหาไอ้ทำเพาะดูตะที่ก็โอ้มีมีมีแต่บ้านที่นิดเดียวอย่างนี้แหละจ้ะ ดูเรื่องที่ มันก็แคบเนาะ นี่จ้ะข้างบนนี่ก็ อันนี้คือ นี่คือต้นไอ้ถั่วอะไร หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อแรกมาถือมาที่บอนต้นก็เอบอนขายมาเลยนี่ มันมีหน่อเดียวนี่ที่นี่คุณปู่ก็ยกออกเลยทำหน่อหัก สักหน่อยสามวันโผล่ขึ้นยาวเฟื่อยอีกหน่อนึงนี่จ้ะ นุ่นไปดูยอดดูพี่น้อง ขึ้นถึงสวรรค์เลย <laughs> นู่นคือปลายยอดของเขาจ้ะ เห็นไหม เห็นชัดไหมจ้ะ สูงสุดไปกันนุ่น สุดเพดานหลานเห็นยังถามย่าอยู่กันเด้อ นี่คือ ดอกเออหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ <laughs> ทีนี้มาพูดถึงอันนี้เนาะอันนี้ก็สะระแหน่ซื้อมาก็เลยไม่งามจำพี่น้องมันใจก็คือเก่า เอามา เขาบอกให้ปักชำดูปักชำสะระแหน่ไม่เคยขึ้นจ้ะพี่น้องตายคือเก่านี่ แต่ไอ้นี่สลารี่จ้ะพี่น้องให้ดูสลารี่ สลารี่นี่ยังไม่ทันได้รดน้ำแต่จะพักทุกอย่างวันนี้ นี่คือสลารี่จ้ะ กินเหลือระยะก็เอาไอ้ใจกลางมันก็ไอ้ หน่อมานิดนึงนะที่เรากินแล้ว เอามาใส่ช้ำไว้ใส่น้ำไว้นี่น้ำแห้งแล้วกำลังจะใส่อีก แต่แมงมันหลายเลยจ้ะที่อยู่ในบ้านน่ะ เห็นไหมแมงเต็มเนี่ยพี่น้อง ที่ฉีดยาแต่ก็พักกินเอาจะไปไว้ทางนอกก็ไว้ที่นึงแล้วก็ หนาวหลายก็ตายจ้อยนี่จ้ะ นี่ร้อยต้นมันที่เราซื้อมากินแล้วยาตัด ตัดออกแล้วมาช้ำไอ้นี่แตะก่อนงามเกินแต่ยาเอาไปกินหมดเลยเหลือแค่นี้ อันนี้หนอมันที่เหลือจากไอ้เพาะไอ้ช้ำไอ้ ปลูกอันใน กล่องไอติมแล้วมันเหลือก็เลยมาใส่นี่ไว้ อันนี้คือกันจ้ะอันนี้ อันนี้ตอนอันสองอันนี้เนี่ย ที่ยาวๆนี่คือว่าตอนก่อนที่ ยาจิเพาะน่ะยาซื้อมาแล้วมันออกหน่อ ยาก็เลยไม่ตัดก็เลยมาช้ำได้เลยสองหน่อนี่ แต่หมูขึ้นใหม่นี่จ้ะเราตัดเอ แช่น้ำช้ำไว้ก่อนหมูนี่ นี่ก็ผักบุ้งที่ว่าตเพาะต้นอ่อนแล้วยาถอนให้เหลือบางๆแล้วก็ใส่ดินเพิ่มจ้ะ อันตายก็ตายไปนี่อันตายก็หลาย แต่ยาก็จะเก็บอันที่อยู่ไว้ก็ลองดูจ้ะที่เลี้ยงให้เป็นผักบุ้งต้นใหญ่ดู อันนี้ก็เพิ่งถอนวันก่อนจ้ะมันเป็นแมงหลาย อยากฉีดยาก็ไม่กล้าฉีดแต่เพราะมันมันในบ้านดาแล้วก็อันตรายดาเนาะ ยาไม่ใช่ยาไม่ซื้อมาได้จ้ะตะโกนกับฉีดแต่ต้นไม้ก็เอายานี่แหละฉีดจ้ะแต่ตอนนี้คือว่า เรามีผักกินเราก็เลยไม่กล้าฉีด นี่แหละมีสาเหตุที่ทำให้อยากเอมีที่เพาะต้นอ่อนนะจ๊ะ อยากมีที่เอข้างนอกเพาะต้นไม้มันก็เพาะไม่ได้ มาจ้าช่วยย่ารดน้ำผักเด้อชีเดปอกกี้นี่แหละจ้ะ มาเด้อช่วยกันรดน้ำผักจ้ะ รดชุ่มแต่อย่าให้โชคจ้ะ รดน้ำผักพอได้กินเนาะ อย่าทำคลิปไว้อยู่เตอะเด้อจ้ะเดี๋ยวเอ่ยลงให้ กำลัง ไอ้ตัดต่ออยู่จ้ะคลิปเพาะต้นอ่อนถั่วลันเตาจ้ะ อย่าทำคลิปไว้อยู่ รดพอเป็นพิธีเอาก่อนเนาะจ้ะเนาะ เวลามันหน่อยจ้ะเกรงใจพี่น้องนานหลายก็ได้รำคาญ <laughs> ปรับปรุงตัวนิดนึงก่อนจ้ะ มีคนติชมมาแนะนำมาแล้ว ปรุงตัวเองก่อนจ้ะ อยากมีใครรู้ไหมจ๊ะมันที่มันตายใหญ่ขึ้นมาก็ตายหมดอย่างพวกผักมานี่น่ะจ้ะ มีแก้ไขงานยังไงได้ไหมจ้ะหรือว่ายารดน้ำไม่ถึง หรือว่ายาให้น้ำมากเกินไปเนี่ยน้ำยามาดึงจ้ะ เพราะต้นอ่อนอ่ะดีดีดอกเมื่อเวลากระช่างยาน่ะแล้วพอโตขึ้นแล้วมันไม่ใหญ่ให้ รวมเป็นไรจ้ะ นี่นะจ้ะรดน้ำเสร็จก็เก็บไว้คือเก่าแหละ รดน้ำเสร็จแล้วเนาะ นี่จะรอรดเสร็จแล้วยาก็เอาของคุมไว้เงี้ยจะไม่มี นั่นปิดไว้ยาก็เอาไอ้ผ้ากับถุงยางจ้ะ ถั่วลันเตายา ของพักยามักมีกี่ใบอยู่ในบ้านมันก็แคบนะจ๊ะแต่ปุ๊บ พอได้ก็พอหายเงาก็เอาละจ้ะพอได้กิน ซื้อเขาบางที่ก็ไม่มี คันมีบางที่ก็แพงแพงว่าของมันถุงมาแพง ก็พอได้กินได้อยู่เอาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศทางนอกก็ที่ประมาณนี้แหละ อืม อากาศดีแต่ก็ไม่ได้ไปไหน คุณปู่ก็ไม่พาออกลูกก็ออกก่อนแล้ว บรรยากาศจ้ะ ต้นใบเงินใบทองต้องโชคลาภกับย่ากับยายมัดทิศนี่แหละจ้ะ เขาว่าต้องตั้งให้ถูกทิศและอย่างต้องหมุนไอ้หมองวางเคยวางนะมันแน่นแล้ว ย่าเลยย้ายออกมาตั้งโดดเดี่ยวตรงนี้จ้ะ มันที่เรียกต้นเอ่อรับโชคเนาะต้น เงินต้นทองเนาะจ้ะเนาะ ก็งามขึ้นหลายแล้วจ้ะพี่น้องรอดตายแล้วจ้ะหลังจากไปเมืองไทยมาลูก รดน้ำไม่เป็นไม่ถูกเกือบตาย งามคักอยู่จ้ะ งามๆเลย โอเคนะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า แต่ย่าดาวก็ได้มีกำลังใจก็ได้มีมีหมู่คุยก็ได้ไม่เหงาเนาะจ้า อย่าลืมเด้อจ้ากดสั่นกระดิ่งได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้มาเพาะผักเพาะมีได้จะได้ดูวิธีเพาะ เอ่อ ต้นอ่อนถั่วลันเตาด้านเนาะจ้ะโอเคจ้ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า